มาวันนี้มา2เรื่องนะคะในการคำนวณสินค้าคงเหลือวัตถุดิบคงเหลือนะคะวิธีราคาทุนเหมือนเดิมแต่ภายใต้หัวข้อ Simple Average เนาะกับ อะไร Weight เหรอ Weight Average อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> สอนทุกครั้งก็จำไม่ได้ แชร์หน้าจอเลย เดี๋ยวเรียนเรื่องนี้จบนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเรียนวิธีราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับอะไรต่ำกว่ากันนะคะตัวนั้นเสร็จปุ๊บจะมีข้อสอบทำเทสนะคะจะได้ลดภาระการทำ final ลงนะคะเพราะ final 30 คะแนนอาจจะเสี่ยงเกินไป นะคะอาจจะแบ่งมา10 คะแนนเป็นข้อสอบ test นี้นะคะ วันนี้ตีราคาแบบ Simple Average และ Weight Average นะคะสองวิธีนี้อยู่ภายใต้วิธีราคาทุนนะคะนักศึกษา ราคาทุนเนื้อหาที่คุณครูส่งไปให้ก่อนหน้านี้เผื่อมีโอกาสที่บ้านมีเครื่องปริ้นนะคะก็ปริ้นออกมาไว้อ่านประกอบเวลาทำข้อสอบก็ได้นะคะ ปึ๊บนะคะ นะคะนักศึกษาดูนะคะ วิธีอันแรกเลยนะคะเรียกว่า Simple Average Method นะคะการตีราคา DM แบบ Simple Average Method เนี่ยสามารถทำได้ทั้งแบบ Periodic และ Perpetual นะคะอันนี้ยกตัวอย่างแบบ Periodic มาก่อนนะคะอย่างที่ครูบอกว่า Periodic เนี่ยจะเป็นการเขียนคำนวณอย่างง่ายให้เข้าใจได้ง่ายนะคะแต่ Perpetual นะส่วนมากไปอยู่ในตารางถูกไหมตารางมีรับมีจ่ายมีคงเหลือแบบนี้นะคะนักศึกษาโจทย์เดิมที่เราเคยเรียน FIFO นั่นเลยนะคะ Specific กับ FIFO เนี่ยโจทย์ตัวเดียวกันเลยนะคะมีคงเหลือยกมา 1,000 หน่วยที่ 5 บาทนะคะมีการเบิกใช้ที่ 400 มีการซื้อเข้ามา 1,200 ราคา 5.5 นะคะมีการเบิกใช้ที่ 800 มีการซื้อเข้ามา 800 ในราคา 5.1 นะคะนักศึกษาผลสรุปได้ว่าสินค้ามีหน้าตักทั้งสิ้นนะคะจากการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยมี 3,000 หน่วยนะคะถูกเบิกใช้ไปทั้งสิ้น 2,200 เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่ 800 นะคะถ้าเรานำมาตีราคาสินค้าวิธีราคาทุนโดยใช้แบบ Simple Average นะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นการเวทราคานะคะมันทำได้ง่ายมากเลยรวบรัดเลยนะคะเขาบอกว่าเอาพิจารณาแค่สิ่งที่เป็นต้นงวดและซื้อนะคะวันไหนที่เป็นต้นงวดกับวันไหนที่ถูกซื้อมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะเป็นการใช้ราคามาเวทนะคะปรากฏว่าในหน้าตักของเดือนมีนาเนี่ยมันมีทั้งหมด3ราคาด้วยกันนะคะก็คือราคาตอนยกมาเนี่ยนักศึกษาเห็นไหม1มีนาเนี่ย5บาทนะคะราคาที่ซื้อเมื่อวันที่10เนี่ย 5.5 นะคะราคาที่ซื้อเมื่อวันที่26นะคะราคาที่ 5.1 นะคะราคาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่3ราคาด้วยกัน นะคะที่เกิดขึ้นนะคะเขาก็นำ3ราคาเนี้ยมาบวกกันแล้วหาร3นะคะถ้าพิสูจน์ได้ว่ามี4ราคานะคะก็หาร4มีทั้งหมด5ราคาด้วยกันก็หาร5แบบเนี้ยถ้ามีแค่2ราคาก็หาร2อย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่า 5.00 บวก 5.5 แล้วก็บวกด้วย 5.1 นะคะมันได้ที่ 15.60 จับหาร 3 เพราะมีทั้งหมด 3 ราคาด้วยกันในการเปรียบเทียบนะคะราคาที่เลือกใช้วิธี Simple มันก็ตกนะคะจากการเวทออกมาเนี่ยตกอยู่ที่ 5.20 บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะ 5.20 บาทนี้เราก็เอาราคาตัวนี้ไปเทียบนะคะไปตีราคาสินค้าคงเหลือนะคะเมื่อเรารู้ว่าเหลืออยู่ 800 หน่วยใช่ไหมเราก็จับ 800 คูณ 5.2 เลยทันทีนะคะ800 คูณ 5.20 นะคะปรากฏว่าสินค้า 800 หน่วยนะคะจบอยู่ที่ 4,160 บาทนะคะถ้าเป็นวิธี Simple Average นะคะง่ายเห็นไหมทีนี้ 2,200 ล่ะจะจบที่ยอดเงินเท่าไหร่นะคะคุณก็เอา 2,200 ที่เบิกใช้อ่ะนะคะไปคูณ 5.20 เหมือนกันนะคะใช้ราคาเดียวที่เราเวทออกมาเลยนะคะแต่ราคาที่มีอยู่หน้าตัก 3,000 หน่วยเนี่ยยังคงเป็นตัวเดิมตามโจทย์นะคะ 3,000 หน่วยหน้าตักอยู่ที่ 15,680 นะคะถ้าอย่างที่บอกว่าคุณครูต้องการทราบ3ประเด็นถูกไหมประเด็นแรกมีหน้าตักกี่หน่วยกี่บาทประเด็นที่2เหลือกี่หน่วยกี่บาทประเด็นที่3เบิกใช้กี่หน่วยกี่บาทอย่างเงี้ยนะคะเคสนี้เมื่อเวทราคาปุ๊บเอามาตีราคาสิ่งที่เหลือกับสิ่งที่เบิกใช้นะคะแต่สินค้าที่มีหน้าตักยังคงรับรู้ตามโจทย์นะคะก็คือ 3,000 หน่วยที่ 15,680 แบบนี้นะคะอันนี้คือ Simple Average แบบ Periodic นะคะ ต่อไป ปึ๊บนะคะเป็น perpetual บ้างนะคะที่บอกว่า perpetual เนี่ยมันต้องแสดงในรูปแบบของตารางเนาะนักศึกษาจากโจทย์ตัวเดิมเลยนะคะโจทย์ตัวเดิมของเรานะคะ มาแสดงในรูปแบบของ perpetual ได้ดังนี้นะคะนักศึกษาตีวันที่นะคะ รายการที่บ่งบอกว่าเป็นยกมาหรือซื้อนะคะหรือขายออกหรือเบิกใช้นะคะ แล้วก็มีช่องรับจ่ายคงเหลือนะคะในรับจ่ายคงเหลือเนี่ยจะมีปริมาณราคาและจำนวนเงินนะคะเป็นการแจ้งอย่างละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นรายการแรกเลยคงเหลือนะคะมีนาคมวันที่1ยอดยกมานะคะเขาออกยอดตรงเนี้ย 5,000 ค่ะ คือจะออกทั้งหน่วยทั้งราคาก็ได้ก็ไม่ผิดนะจริงๆก็เขียนให้เต็มก็ได้ 1,005 บาทเป็นเงิน 5,000 แล้วก็โยกไปไว้ที่คงเหลือต้นงวด 1,005 บาทเป็นเงิน 5,000 นะคะ 5.00 เนี่ยนะคะต่อมานะคะกฎของมันเนี่ยทุกครั้งที่ซื้อเข้ามาจะต้องเวทราคาทุกครั้งที่ซื้อเข้ามาคุณต้องเวทราคาถ้าเป็น perpetual นะคะแต่วันที่5เป็นการเบิกใช้นะคะก็เลยไม่ต้องเวทนะคะเพราะฉะนั้นวันที่5อยู่ในช่องจ่ายนะคะเบิกใช้400หน่วยใช่ไหมตามโจทย์แจ้งนะคะ400ก็ต้องใช้ราคายกมาตอนนี้มันมีที่5บาทที่เลือกแค่นั้นนะคะ400คูณ5เป็นเงิน 2,000 เพราะฉะนั้นสินค้าเหลือเท่าไหร่ล่ะ 1,000 ลบ400ใช่ไหม 1,000 ลบ4เหลืออยู่600ในราคา5บาทนะคะเป็นเงิน 3,000 นะคะ 1,000 ลบ 400 ใช่เหลือ 600 ในราคา 5 บาท เป็นเงิน 3,000 นะคะ ต่อมานะคะ วันที่ 10 โจทย์สั่งอะไร สั่งให้คุณซื้อ 1,200 หน่วยในราคา 5.5 นะคะ ในช่องนี้ก็ลงสภาพจริงซื้อ 1,200 หน่วย 5.5 นะคะ 1,200 หน่วยคูณ 5.5 เป็นเงิน 6,600 นะคะนักศึกษา อย่างที่ครูบอกนะคะ Simple Average ทุกครั้งที่ซื้อคุณต้องเวทราคานะคะ เพราะฉะนั้นรับรู้ราคาที่เปลี่ยนไปตอนยอดคงเหลือนะคะ ก่อนหน้ามีอยู่ 600 คุณซื้อมา 1,200 ก่อนหน้ามีอยู่ 600 คุณซื้อมา 1,200 เป็น 1,800 นะคะ ราคาที่เวทยังไงนะคะ ราคาที่เวทยังไงนะคะทำไมได้ 5.25 เขาทำยังไงนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เราใช้ชีวิตมาถึงวันที่ 1 วันที่ 5 และวันที่ 10 นะคะ เรารู้ราคาตอนนี้มันมีเรียกกันอยู่ 2 ราคาเนาะ ราคายกมาที่ 5.0 ราคาที่เราซื้อมาล่าสุดที่ 5.5 บวก 5.50 นะคะ คุณก็หาร 2 ตอนนี้มี 2 ราคาให้เลือกนะคะ หาร 2 อยู่ที่ 5.25 แบบนี้นะคะ อยู่ที่ 5.25 นะคะ 5.25 มาจากราคาที่ 5 บาทยกมากับราคาที่ซื้อล่าสุด 5.5 มันมี 2 ราคานะ ตอนนี้ก็หาร 2 ไปก่อนนะคะ ยอดคงเหลือ 1,800 หน่วยจบที่ 5.25 นะคะ คูณ 1,800 เป็นเงินทั้งสิ้น 9,450 บาทนะคะ ต่อมานะคะ วันที่ 16 มีการเบิกใช้เห็นไหมเบิกใช้ 800 หน่วยนะคะ เบิกใช้ 10 16 16 18 กูก็มองไม่ชัด 18 นะคะ เบิกใช้ 800 หน่วย ราคาล่าสุดที่เราอัปเดตไว้คือ 5.25 ให้เลือกใช้ราคานั้นนะคะ เป็นเงิน 4,200 นะคะ สินค้าจะเหลือเท่าไหร่ มี 1,800 เบิกใช้ 800 ก็เหลืออยู่ 1,100 ในราคาเดิม 5.25 นะคะ ออกยอดเงินนะคะ ต่อมาวันที่ 25 ซื้อนะคะ 25 ซื้ออีกแล้ว ทุกครั้งที่ซื้อคุณต้องเวทราคาใหม่นะคะ ราคาที่ซื้อวันที่ 25 อยู่ที่ 5.1 เห็นไหมอยู่ที่ 5.1 นะคะ เพราะฉะนั้นราคานะคะ อัปเดตสินค้าคงเหลือนะคะ เดิมมีอยู่ 1,100 ซื้อมา 800 เนาะ เป็น 1,800 นะคะทำไมได้ 5.20 ทำไมตอนนี้เหลืออยู่ที่ 5.20 เขามีกฎในการคิดยังไงนะคะ มาจากราคาครั้งแรก 5.00 ยกมา ราคาครั้งที่ 2 ด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ที่รับเข้ามาเนี่ยนะคะ บวกด้วย 5.5 ราคาสุดท้ายราคาที่ 3 บวกด้วย 5.10 แล้วหาร 3 ค่ะนะคะ จะจบอยู่ที่ 5.20 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าตอนนี้นะคะคำตอบของ 5.20 ได้แล้วนะคะ เดิมมีอยู่ 1,000 ซื้อเข้ามา 800 เป็น 1,800 นะคะ รับรู้ราคาล่าสุดที่ 5.20 นะคะ คูณ 1,800 นะคะ จบด้วย 9,300 หาสัญญาณ จบด้วย 9,360 บาทแบบนี้นะคะเต้งค่ะ เดี๋ยวเขาเอาสัปดาห์ 13 ไปส่ง สัปดาห์ 13 ต่อไปนะคะนักศึกษาสุดท้ายเป็นการเบิกใช้นะคะ เบิกใช้ที่ 1,000 หน่วยนะคะ เบิกใช้ที่ 1,000 หน่วยก็ใช้ราคาล่าสุดที่เราอัปเดตนะคะ 5.20 นะคะ เงิน 5,200 นะคะ สินค้าที่เหลือจะตรงกับวิธี periodic เลยนะคะ เหลืออยู่ 800 หน่วยนะคะ มาจากก่อนหน้ามี 1,800 ใช่ไหมนะคะ เบิกไปอีก 1,000เหลือแค่ 800 หน่วยนะคะ จบราคาสุดท้ายที่ 5.20 นะคะ 800 หน่วยคูณ 5.20 นะคะ อยู่ที่ 4,160 แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือทำแบบวิธี perpetual นะคะ ที่เป็น simple average นะคะ จะประมาณนี้นะคะ เป็นการเวทจากราคาของตัว DM ที่ซื้อเข้ามานะคะ ต่อไปไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ มาดู weight average บ้างนะคะ weight average นะคะ weight average ก็แบ่งตัวมันเองเป็น periodic กับ perpetual เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ periodic ก่อนนะคะ เป็นการแสดงการเขียนคำนวณอย่างง่ายนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องรู้เม็ดเงินนะคะ ถ้า weight average เนี่ยวัดกันด้วยค่าเงิน ถ้าเมื่อกี้ simple average วัดด้วยราคาของ DM ถูกไหมแต่ตัวนี้ weight average เนี่ยจะวัดด้วยตัวเงินนะคะเขาบอกว่าคุณต้องรู้วัตถุดิบทั้งสิ้น ที่คุณมีตักกี่บาทนะคะ แล้วมันทั้งหมดมันกี่หน่วย แล้วคุณก็หารนะคะ แล้วก็หารกันเลยจบนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่มีหน้าตักที่เป็นตัวเงินจริง ๆ ที่ไม่ใช่ตัวหน่วยที่ไม่ใช่ราคาต่อหน่วยนะคะ ที่เป็นตัวเงินนะคะ ไปดูตรงไหนนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีคงเหลือมา1,000หน่วยเนาะราคา 5 บาท โจทย์ก็ออกยอดไปให้ว่า 5,000 นะคะ ซื้อมา 1,200 ราคา 5.5 เป็นเงิน 6,600 นะคะ ซื้อมาอีก 800 นะคะ ราคา 5.1 เป็นเงิน 4,080 นะคะ วัตถุดิบที่มีหน้าตักทั้งสิ้นนะคะ ก่อนการเบิกใช้ 3,000 นะคะ แล้วตัวเงินทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ 15,680 จากประเด็นตรงนี้มาเข้าสู่นะคะ การหาวัตถุดิบต่อหน่วยของวิธี weight average เนี่ยนะคะ ตัวเงินทั้งสิ้น 15,680 จับหารด้วย 3,000 เลยค่ะ 15680 นักศึกษามีเสียงเข้ามาไหมพอดีเสียงรถตัดหญ้านะคะ หารด้วย 3,000 หน่วย มันจะได้ราคาสุทธิอยู่ที่ 5.226 นักศึกษา 5.226 นะคะ ฉะนั้น 226 ตัวที่ 3 เกิน 5 ขยับตัวหน้ามันก็เลยเป็น 5.23 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เราได้ราคาแล้วนะคะ เมื่อคุณได้ราคาตามวิธี weight average เนี่ยนะคะ คุณก็เอาราคาตัวนี้มาตอบโจทย์ในการตีราคาสินค้าที่เหลืออยู่ 800 หน่วย แล้วก็ที่เบิกใช้ 2,200 นะคะ ปรากฏว่า 800 หน่วยเป็นเงินกี่บาทนะคะ คุณก็เอา 23คูณ800 หน่วยนะคะ800 หน่วยนี้จบอยู่ที่ 4,184 บาทนะคะ 4,184 บาท แล้วสินค้าที่ถูกเบิกไป 2,200 หน่วยล่ะ จบที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เบิกใช้ วัตถุดิบที่เบิกใช้ครูชอบติดคำว่าสินค้านะ เราเรียนของ DM นะคะ ธุรกิจประเภทอุตสาหกรรมนะคะ 2,200 คูณ 5.23 อยู่ที่ 11,506 บาทนะคะ 11,000 ส่งพัสดุเหรอคะ แป๊บนึงนะ นักศึกษาแป๊บนึงนะคะ แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน ตัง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  ชื่อพี่ใช่ไหม ค่ะ อะไรมาหนาเนาะ แฮ่แป๊บนึงนะคะนักศึกษา ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมฮัลโหล
อยู่ค่ะ
อยู่นะเสียงชัดเจนดีเนาะเสียงตัดหญ้าหายไปแล้วนะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ราคาที่ 5.23 แล้วใช่ไหม 5.23 นะคะสินค้าเรา เหลืออยู่ 800 หน่วยนักศึกษาก็คูณ 800 นะคะได้เป็นตัวเงิน 4,184 บาทนะคะ DM ที่เราเบิกใช้ไป 2,200 หน่วยนะคะ 2,200 นักศึกษาก็จับคูณ 5.23 ได้เลยนะคะก็จะอยู่ที่ 11,506 บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คุณครูแคปหน้าจอมามันไม่หมดนะคะเขารายงานตัว 800 หน่วยเนี่ยโอเคตรงกับที่เราหาได้เนาะนะคะแต่ DM 3,000 เนี่ยเขาก็ยกโจทย์มา 3,000 หน่วยมาจาก 15,680 นี้เขายกโจทย์มาเขียนนะคะ แค่นั้นนะคะเขาก็เอาเหมือนที่มีอยู่หน้าตักหักสินค้าที่เหลือนะคะมันก็เลยได้คำตอบของ 11,506 นะคะเขาเอา 680ลบกับ4184เอ้ยทำไมมันไม่ได้วะ4184หรอ800คูณ5.23เป็น4184ลบ15680 11496สินค้าที่เบิกใช้ 2,200 หน่วยจบที่ 11,496 หรอ 2,200 คูณ 5.23 ไม่ใช่อ่ะ มันจะได้อยู่ที่ 11,506 บาทอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันต้องใช้ราคา 5.23 เหมือนกันนะคะ ทั้งสิ่งที่เหลืออยู่ 800 หน่วย และสิ่งที่เบิกใช้ 2,200 หน่วยนะคะ ใช้ตัวเดียวกันนะคะ หนังสืออาจจะผิดพลาดไปนิดนึง <laughs> ไม่โทษตัวเองโทษหนังสือนะคะ ไปต่อนะคะ perpetual บ้างนะคะ สุดท้ายแล้วจะได้ไปพักผ่อนนะคะ นักศึกษานะคะ perpetual แบบ เมื่อกี้คุณครู weight average นะคะ perpetual แบบ weight average นะคะ ภายใต้โจทย์ตัวเดียวกัน อย่างที่บอกว่า perpetual เนี่ย มันทำในรูปแบบตารางรับจ่ายคงเหลือแบบนี้เนาะ ก็คือทำไปทีละวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันแรกเลยวันที่1นะคะ สินค้ายกมานะคะ นักศึกษาจริงๆใส่ในช่องรับด้วยมันก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ได้ให้ผิดนะคะ อาจจะเป็น 1,005 บาทออกยอดตรงนี้ด้วยก็ได้ไม่ได้ให้ผิดนะคะ อันนี้เขาไปใส่ยกมาเลย <laughs> เมื่อกี้มาใส่ช่องรับ อันนี้คือเลือกก็แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ แต่เราทำเป็นมาตรฐานเราใส่ช่องรับด้วยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เขามาเคลื่อนไหวตรงคงเหลือเลย ยกมา 1,000 นะคะ5 บาทเป็นเงิน 5,000 นะคะ ต่อมาวันที่ 5 มีการเบิกใช้ใช่ไหม400 หน่วยนะคะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเบิกใช้ในราคา 5 บาทเนาะ เพราะว่ามันมีแค่ต้นงวดให้เราเลือกนะคะ400คูณ5 บาทเป็นเงิน 2,000 พอ 1,000 ถูกใช้ไป 400 นะคะ นักศึกษาก็เหลืออยู่แค่ 600 หน่วยในราคา 5 บาทเหมือนเดิมก่อนนะคะ เป็นเงิน 3,000 นะคะ ต่อมาซื้อเข้ามา 1,200 นักศึกษาราคา 5.5 นะคะ ช่องนี้เคลื่อนไหวตามสภาพจริงนะคะ 1,200 5.5 นะคะ เป็นเงิน 6,600 นะคะ พอรายงานยอดคงเหลือคุณต้องเวทราคาใหม่นะคะ แต่วิธีเวทราคาเขาวัดที่ไหนนะคะ วิธีที่แล้วนะคะ simple เนี่ยวัดที่ตัวราคาต่อหน่วย แต่เคสนี้เขาวัดยังไงมาดูนะคะ เขาให้นักศึกษารายงานยอดคงเหลือก่อนว่าเหลือ 1,800 นะคะ 1,800 มาจากไหนก่อนหน้ามีอยู่ 600 ถูกซื้อมาอีก 1,200 มันก็เลยเหลือ 1,800 แบบนี้นะคะ ราคา 5 จุดเขาได้เท่าไหร่ 5.33 เขาคิดยังไง 5.33 เขาคิดยังไงนะคะ เขาเอา เวทกันด้วยตัวเงินนะคะ ตัวเงินนะตอนนี้นะคะ ตัวเงินครั้งก่อนหน้า 3,000 บวก ตัวเงิน 6,600 นะคะ บวก 6,600 เป็นเงิน 9,600 แล้วหาร 1,800 นะคะ เกือบลืม <laughs> ไม่มั่นใจตัวเองนะคะ เอาตัวเงินก่อนหน้าที่เป็นคงเหลือ 3,000 นะคะนักศึกษา บวกกับตัวเงินล่าสุดที่นักศึกษาซื้อเข้ามา 6,600 นะคะ แล้วหารสินค้าที่เหลือ หารสินค้าที่เหลือในหน้าตัก 1,800 นะคะ มันจะได้อยู่ที่ 5.33 นักศึกษานะคะ 5.333 ตัวที่ 3 เป็น 3 ไม่เกิน 5 ก็เหลือแค่ 5.33 นะคะ เพราะฉะนั้น 1,800 คูณ 5.33 นะคะ เป็นเงิน 9,594 คุณครูเขียนไว้ เพราะว่าเราต้องรายงานอย่างละเอียดนะคะ เขาอาจจะรายงานแบบปัดเป็นเลขกลมๆ แต่ไม่เอานะคะ คุณครูเขียนตัวเลขที่ถูกต้องไว้ 9,594 บาทแบบนี้นะคะ หนังสือก็อาจจะผิดพลาดไปได้บ้างนะคะ ต่อมานะคะ มีการเบิกใช้ 800 นักศึกษาดูนะ เบิกใช้ 800 ใช้ราคาที่ 5 ล่าสุดเลยที่คุณเวทมาแล้วนะคะ 5.33 เนาะ เป็นเงิน มันอาจจะคิดผิดนะคะ 800 คูณ 5.33 4,264 อันนี้คิดถูกนะคะ สินค้าเหลือเท่าไหร่มีอยู่ 1,800 เบิกใช้ไป 800 ก็เหลืออยู่ 1,100 ในราคา 5.33 1,000 คูณ 5.33 ต้องจบอยู่ที่ 5,330 แบบนี้นะคะ ก็อาจจะเขียนตัวเลขผิดไปนะคะ 5,330 นะคะ ต่อมานะคะ ซื้ออีกแล้วนะคะ ซื้อเข้ามา 800 หน่วยในราคา 5.1 นะคะ ทุกครั้งที่ซื้อคุณต้องเวทใหม่นะคะ ซื้อมาอีก 800 ในราคา 5.1 800 คูณ 5.10 นะคะ เป็นเงิน 4,080 บาท นักศึกษาเวทยังไงนะคะ เดิมมีอยู่ 1,100 ซื้อเข้ามา 800 สินค้าคุณจะเหลืออยู่ 1,800 นะคะ ทีนี้เวทราคาใช้กฎเดิมเลยค่ะ ตัวเงินล่าสุด 5,330 บวก ตัวเงินที่ซื้อมา 4,000 นักศึกษา 4,080 นะคะ บวก 4,080 จะมีเงินอยู่ 9,410 บาท แล้วนักศึกษาก็หารนะคะ หาร 1,800 ตอนนี้อยู่ 5.227 นะคะ 5.227 นะคะ ดูเครื่องคุณนะ 5.227 ตัวที่ 3 เกิน 5 ขยับตัวหน้าเป็น 5.23 แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นคำตอบของ 5.23 นะคะ คูณด้วย 1,800 เงินจะอยู่ที่ 9,414 บาท คุณครูเขียนไว้ข้างซ้ายให้นะ ข้างขวาริมนี้ให้นะคะ 9,414 บาทนะคะ ต่อมานะคะ มีการเบิกใช้อีก 1,000 หน่วยนะคะ เบิกใช้ 1,000 หน่วย ใช้ราคาล่าสุดคุณหาได้นะคะ คือ 5.23 นะคะ 1,000 คูณ 5.23 นะคะ เป็นเงิน 5,230 บาทนะคะ 5,230 สินค้าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ มีอยู่ 1,800 เบิกใช้ไป 1,100 เหลือ 800 ในราคา 5.23 นะคะ คูณ 5.33 นะคะ เป็นเหลือเงินทั้งสิ้น 4,184 บาท แบบนี้เป็นต้นนะคะ 4,184 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นได้ว่าการ weight มันต่างกันนะคะ ถ้าเป็นแบบ simple average เนี่ย คุณ weight โดยใช้ตัวราคาต่อหน่วยมานะคะ แต่ถ้าคุณ weight แบบ อันนี้ก็คือ weight average เนี่ยนะคะ มันเป็นการใช้ตัวเงินกับตัวสินค้าตัวหน่วยของสินค้าเข้ามา เพื่อหาค่ากลางราคากลางแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งโจทย์ ให้ทำ assign ถ่ายรูปโจทย์ไปให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าทำไมต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวคุณต้องสอบนะคะ สอบของ DM เนี่ยนะคะ เป็นข้อกาแบบ Google Form อะค่ะ สัก 20 ข้อนะคะ ตัดแค่ 10 คะแนนจะได้ลดภาระ final ลงจะได้ไม่เครียดมากนะคะ ข้อ